สวัสดีเจ้า วันนี้เรามาพบกับพยากรณ์อากาศบริเวณภาคเหนือ ประจำวันจันทร์ที่ สิบเจ็ด เดือนกุมภาพันธ์ พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด กันเจ้า เรามาดูสภาพอากาศที่ผ่านมากันก่อนนะเจ้า ภาคเหนือมีอากาศเย็นถึงหนาวกับมีหมอกในตอนเช้า สำหรับบริเวณยอดดอยมีอากาศหนาวถึงหนาวจัด โดยรายงานอุณหภูมิต่ำสุดได้ หกจุดศูนย์ องศาเซลเซียส ที่กิ่วแม่ปาน ยอดดอยอินทนนท์ อำเภอจอมทอง จังหวัดเชียงใหม่เจ้า ต่อไปเรามาติดตามพยากรณ์อากาศประจำวันกันเจ้า
จากสภาพอากาศโดยทั่วไปครับเป็นอิทธิพลของบริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นระลอกใหม่นะครับเข้ามาปกคลุมบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือและก็ทะเลจีนใต้แล้วนะครับผมส่งผลให้ลมใต้และลมตะวันออกเฉียงใต้เนี่ยพัดพาความชื้นจากทะเลจีนใต้และอ่าวไทยเข้ามาปกคลุมประเทศไทยตอนบนนะครับขณะที่ประเทศไทยตอนบนเนี่ยมีอากาศร้อนอบอ้าวนะครับเพราะฉะนั้นจะทำให้บริเวณภาคเหนือโดยเฉพาะทางซีกตะวันออกครับเกิดฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นได้ในช่วงนี้นะครับผมในช่วงเช้านี้จะเห็นได้ว่าท้องฟ้าของภาคเหนือเนี่ยยังคงโปร่งอยู่นะครับ การคาดหมายปริมาณฝนนะครับจะเห็นว่าฝนส่วนใหญ่จะอยู่แถวบริเวณภาคเหนือตอนล่างและซีกตะวันออกนะครับสำหรับวันนี้ครับในวันพรุ่งนี้ก็เช่นเดียวกันครับส่วนใหญ่จะอยู่ทางซีกตะวันออกของภาคเหนือนะครับผม สำหรับการคาดหมายอุณหภูมิครับบริเวณภาคเหนือตอนบนช่วงบ่ายวันนี้ครับอุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ สามสิบสามถึงสามสิบเจ็ด องศาต่ำสุดเช้าวันพรุ่งนี้อยู่ที่ สิบหกถึงสิบแปด องศาสำหรับบริเวณภาคเหนือตอนล่างครับสูงสุดบ่ายวันนี้อยู่ที่ สามสิบห้าถึงสามสิบแปด องศาครับต่ำสุดเช้าวันพรุ่งนี้อยู่ที่ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบห้า องศาครับสำหรับบริเวณเทือกเขาและยอดดอยยังคงมีอากาศหนาวถึงหนาวจัดอยู่นะครับผมพรุ่งนี้อินทนนท์ก็ประมาณ เจ็ด องศากิ่วแม่ปาน เจ็ด องศาแล้วก็อ่างขาง แปด องศาครับ สำหรับค่าการระบายอากาศนะครับจะเห็นว่าค่าการระบายอากาศของภาคเหนือเนี่ยโดยส่วนใหญ่นะครับอยู่ในเกณฑ์ระบายได้ปานกลางถึงค่อนข้างดีนะครับผม
สุดท้ายนี้ภาคเหนือยังคงมีอากาศเย็นถึงหนาวกับมีหมอกในตอนเช้า และมีอุณหภูมิสูงขึ้น หนึ่งถึงสอง องศาเซลเซียส โดยจะมีฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรงเกิดขึ้นบางพื้นที่ทางภาคเหนือตอนล่าง ขอให้ประชาชนดูแลรักษาสุขภาพจากสภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลง และระมัดระวังอันตรายจากฝนฟ้าคะนอง ลมกระโชกแรง รวมถึงฟ้าผ่าที่อาจเกิดขึ้นในบางพื้นที่ส่วนเกษตรกรควรเตรียมการป้องกันและระวังความเสียหายที่เกิดขึ้นกับผลผลิตทางการเกษตรไว้ตัวเจ้า และหากมีข้อสงสัยเกี่ยวกับสภาพอากาศ สามารถสอบถามเพิ่มเติมได้ที่เบอร์ ศูนย์ ห้า สาม สอง เจ็ด เจ็ด เก้า หนึ่ง เก้า หรือติดตามข่าวสารทางเว็บไซต์ Facebook และ TikTok ของศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคเหนือกันได้นะเจ้า สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีเจ้า
กรมอุตุนิยมวิทยาได้พัฒนาและเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงานเพื่อให้บริการในรูปแบบดิจิทัล เพิ่มขีดความสามารถในการตรวจเฝ้าระวังพยากรณ์อากาศแจ้งเตือนภัยธรรมชาติล่วงหน้าได้อย่างแม่นยำ
อุตุนิยมวิทยายุคใหม่แจ้งข่าวฉับไวใส่ใจปวงชน